วันนี้มีของดีมารีวิวอีกแล้วนะครับ เกี่ยวเนื่องกับตัวกล้อง Action Cam ที่ผมซื้อไปก่อนหน้านี้ก็คือตัว DJI Osmo 360 นะครับ เพื่อนน่าจะเห็นผม unbox แล้วก็รีวิวไปแล้วนะ ตอนนี้ล่าสุดมันออกเฟิร์มแวร์ใหม่มาแก้อะไรอีกหลายอย่างเลยนะ โดยเฉพาะเฟิร์มแวร์ที่ใช้วิธีการแบบว่า สลับกล้องเงี้ยสะบัดกล้องปุ๊บปุ๊บเงี้ยสองครั้งหนึ่งสองเงี้ย แล้วกล้องมันถ่ายเอง อันนี้ฟังก์ชันของ Insta เลย อันนี้มีเหมือนกัน <laughs> โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง อันนี้ชอบมาก เพราะว่าการที่เราไปชูมืออะไรเงี้ย บางทีแบบ มันก็ไม่เห็นน่ะ ในความรู้สึกผมนะ กลายเป็นว่าฟีเจอร์เนี้ย work ซึ่งมันมีอยู่ใน Insta นะครับ แล้วก็วันนี้มันก็เป็นที่มาที่ผมไปซื้อ option มาเพิ่ม ซื้อมาจาก Big Camera นะใน Shopee นะครับ ที่ผมซื้อในตะกร้าดูได้ ได้ราคาส่วนลดได้อะไรมาแบบโคตรถูกอะ่ะ ผมได้ราคาส่วนลดตัวนี้มา ผมให้เพื่อนดู DJI Osmo Tripod Selfie Stick ที่สำคัญ 1.6 เมตรนะครับ ความสูงผมบอกเลยว่าสูงมากนะ อันเนี้ยของ Osmo ที่เขาให้มาเป็นเซลฟี่อ่ะ Invisible Selfie Stick อ่ะ ตัวนี้ยังแค่ 120 เซน ตัวเมื่อกี้ 160 เซน เนี่ยยืดไปเนี่ย 120 เซนพ้นเฟรมกล้องมาได้พอดีเห็นนะ แต่มันไม่มีขานั่งไง เวลาเราพกไปถ้าว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้อะแต่โอเคแหละมันเบา อันนี้ยอมรับว่ามันเบา แต่ว่าตัวนี้เมตร60แต่มันใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้นะ อันนี้ยอมรับว่าใหญ่กว่านะครับ ถ้าเป็นของ Insta ที่เพื่อนเคยเห็นผมรีวิวไปแล้วอ่ะ มันจะเป็นตัว105 เซน เป็นขา tripod ในตัว ซึ่งไม่ใหญ่มาก แต่มันก็ไม่สูงไง เนี่ยผมได้มาพร้อมส่วนลดโค้ดเลยเหลือ600กว่าบาท ผมแบบ เฮ้ย มันถูกยังวะ นะ ไม่ใช่600กว่าบาทด้วยนะ ผมได้มาพร้อมส่วนลด300กว่าบาท แต่ว่าราคาจริง 620 ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าถูกกว่า Insta อีก Insta นี่ ตัว Invisible Selfie Stick ตัวที่เป็น tripod อะผมซื้อมาเป็นพันนะ ผมจำได้ว่ามันประมาณพันต้นๆอะ นี่ 620 ยังไม่ส่วนลดอะไรเลยนะ ถ้าส่วนลดเนี่ยเหลือ 300กว่าบาท เพราะผมซื้อมาแค่ 300กว่าบาท นี่packaging เขา หน้าตาเนี่ยกางเกิงแล้วกางแบบ auto ด้วยInsta มันยังต้องไปกดปุ่มใช่ไหมอันนี้ auto ผมแบบ เฮ้ย work ว่ะ แล้วร้านเขาส่งมาดีด้วยนะ คือกล่องที่เขาให้มาคือกล่องดีเลยอะ่ะ ผมยังงงเลยโอ้โห ผมกดโค้ดมาซื้อ 300 กว่าบาท ค่ากล่องค่าส่งแม่งก็แพงเกินแล้วป่าวะ <laughs> ผมให้เพื่อนดูข้างในมีอะไร ไม่มีอะไรเลยนะข้างในอ่ะ แต่ดูก่อน เผื่อมี แต่ผมดูแล้วมันไม่มีนะ มีแค่นี้เอง มีอีกไหม <laughs> เผื่อเหลือเผื่อเหลือ ไม่มีไม่มี ว่างเปล่าว่างเปล่านะครับ นี่ประมาณนี้ความยาวของมันเนี่ยอยู่ ผมรู้สึกจะจำได้ประมาณ 30 เซนหรือไงนะ จำไม่ได้อะเดี๋ยวไงเดี๋ยวหาสเปคแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวดูที่มีบอกไหม ไม่มีนะครับ ตอนพับไม่ได้บอกว่ายาวกี่เซน แต่ผมเข้าใจว่าอันเนี้ย30 เซน30 นิดๆ ถามว่ายาวไหมก็ยอมรับ แต่ถ้าเทียบกับตัวเมตร20ที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะประมาณหนึ่ง ยาวกว่าประมาณตัวนี้ถ้ารวมไอ้ตัวยึดด้วยนะ ไม่เอายึดสิเนาะไม่ต้องเอาแค่นี้เนาะ ก็เท่านี้ เท่านี้กี่เซนเนี่ย3 เซนเอ้ยไม่ใช่3 นิ้ว ประมาณนั้นน่าจะเท่าไหร่10 เซน ก็โอเคอะรับได้นะ ถ้าถามผมนะ รับได้ เนี่ย แล้วเวลามันยืดอะผมบอกโคตรยาวนะไม่รู้จะได้เฟรมกล้องป่ะนะ เพราะมันยาวมากเลยอะเนี่ย นี่คือเมตร60แล้วที่สำคัญคืออะไร ตอนเราตั้งอะ เราตั้งไปใช่ไหมนี่มันกาง auto มีสปริงนะครับ เห็นไหมมีสปริงนะเนี่ย เวลาเราดันเข้าไปตรงนี้ช่วงนี้มีสปริงเห็นนะ แล้วพอเราปล่อยปุ๊บมันล็อกเลย นะกดเข้ามาก็ล็อกปุ๊บ ตรงด้ามจับตรงนี้ผมบอกก่อนว่าไม่มีอาการก๊อบแก๊บเลยนะ ไม่มีเลย ปกติแล้วถ้าของถูกๆเวลาเราจับมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วมันก็จะแบบให้ตัวได้ทำให้เวลาเราจับแล้วมันไม่มั่นคง อันนี้เป็น invisible selfie stick ได้เหมือนกัน เมตร60ขอบอกก่อนว่าไม่หนักนะ ไม่หนักนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ครบ มันยังยืดได้อีกท่อนหนึ่ง พ้นเฟรมกล้องว่าวะนี่ผมถอยจนหมดแล้วนะ ได้ป่าวะ เกินเฟรมกล้องเมตร60โคตรสูงอะยังไงเดี๋ยวผมจะยืนเทียบให้ดูแล้วจะได้เห็นภาพนะครับ จุดเด่นของตัวนี้คืออะไร นี่ไงที่ผมบอกพอเราวางพื้นปั๊บ กางเลย ไม่ต้องมานั่งแบบหมุนบิดเบิดอะไรไม่มีแล้วเวลาพับเก็บก็เนี่ยล็อก เสร็จแล้วพับ จบโหโคตรง่ายเลย ก็จะไปใช้กับไอ้ตัวนี้ที่แถมมาใครที่ซื้อชุด combo อ่ะก็จะได้ชุดนี้นะครับ ตัว mounting เพื่อที่จะแบบทำ tilt up tilt down ได้ แนะนำว่าควรซื้อชุด combo นะครับ อย่าซื้อธรรมดาไม่คุ้มเพราะอะไรลำพังตัวนี้ตัวเดียว 800-900 อ่ะ ซื้อแยกอ่ะ combo มันแพงกว่านิดหน่อยใช่ไหมได้แบตเตอรี่ 3 ก้อนอ่ะก็เพิ่มมาอีก 2 ก้อนได้ hub ชาร์จ ยังไงก็คุ้มกว่า เพราะแล้วไล่ตัวนี้พอเรามายึดเข้ากับตัวกล้องอ่ะเนี่ย เราก็สามารถจะทำแบบ เหมือนแบบถ่ายภาพ ใช้กล้อง single lens อ่ะก็ยึดไปแล้วก็ถ่ายเข้าหาตัวเอง มันก็จะซ่อนไม้เหมือนกันอยู่ในมุมที่โอเคอ่ะผมว่าเราก็ยืดแค่เนี้ย แล้วถ้าเราอยากจะได้แบบเป็นอะไรเป็นขาตั้งกล้องใช่ไหม โอ้โหเป็นไงเจ๋งนะสุดยอด ผมให้เพื่อนๆดูนะเมตร60มันเป็นยังไงนะ กางให้ดู นี่ความยาวมันเนี่ยผมใส่กล้องเลยนะ ไอ้เหี้ยโคตรยาวเลย แล้วให้ดูตรงนี้ พอเราวางกับพื้นใช่ไหมปกติเราจะมานั่งกางขา tripod ใช่ป่ะ นี่พร้อมใช้กางได้เลย แล้วดูความสูง ผมสูง178พอต่อกล้องเข้าไปด้วยดูเอาเอง <laughs> มันไม่ใช่160แล้วนะเนี่ยผมว่า <laughs> ดูดิ แม่ง170กว่านะพอรวมกล้องเข้าไปอ่ะซึ่งอันนี้ยอมรับว่าดีเพราะอะไรมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นมุมทิวประเภทแบบถ้าขาตั้งกล้องมันเตี้ยใช่ไหมเวลาเราถ่ายบุคคลน่ะมันจะเชิด อันนี้มันสามารถที่จะแบบทำ tilt down ได้ด้วย ไม่ต้อง tilt up เพราะมันสูงเห็นนะ เฮ้ย work ที่สำคัญเลยคืออะไรดูขาตั้ง แม่งโคตรกว้างอ่ะพอมันกว้างข้อดีคืออะไรมันมั่นคงมันแข็งแรงมันไม่ล้มง่ายตัว Insta ที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ผมก็ยอมรับนะว่าขาตั้งอ่ะมันก็งอนแง่นอยู่เพราะว่าแกนของตัวขามันสั้นมันแค่นี้เอง ถ้าเทียบมันแค่นี้เองอันนี้คือกว้างมากดูดิ โคตรกว้างเลย แล้วเวลาพับเก็บ เนี่ย ล็อกเก็บ เสร็จแล้ว จริงๆผมมีของ Peak Design ที่เหน็บอกด้วยนะ แล้วก็มีของ Insta ที่มันเอามา adapt ใช้กันได้เพื่อที่จะแบบว่าคลิปเข้าไปแล้วก็บิดออกได้เลย ถือว่า work มากเนี่ย เป็น tripod ความยาว1.60 เมตร ที่แบบเป็น invisible ได้ด้วยซึ่งผมว่าโคตรคุ้มที่สำคัญราคาของ Insta แพงกว่านี้เยอะนะตัว DJI ขายออกมาแค่600กว่าบาทเท่านั้นเอง ผมกดโค้ดส่วนลดแล้วเหลืออยู่300กว่าบาทซึ่งงานเนี่ยผมบอกเลยว่าดีกว่างานจีนขาตั้งกล้องแบบที่ no name เยอะมากจริงๆ DJI มันก็งานจีนอะนะ แต่มันเป็นจีนคุณภาพเกรดสูงไง โหสุดยอดคุ้มมากเพื่อนคนไหนสนใจดูที่ตะกร้านะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้บอกเลยว่าโคตรคุ้ม เจ๋งจริงนะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อๆจะได้ทราบว่าผมแก้เด็ดคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ